ครับพี่น้องทักทายนะวันสบายสบายวันพุธเนาะมื้อนี้ก็ได้ สิมาบอกมาเว้าพี่น้องมีคนว่าเป็นหยัง คนอีสานคือหน้าบานดั้งหักกามใหญ่ก็จังผู้เว้านี่พี่น้องเป็นหยังซั่นติแต่น้อยน้อยๆนี่แม่เนาะ เอาไปแขวนอูแขวนเปไปใต้ห่มไม้ ห่มบักมี่พี่น้อง อืมบักมี่สุกนะฮะมันหล่นขวนลงมาพี่น้องปั๊ว เข้ากลางหน้าผากเข้ากลางหูดังพอดีพี่น้องโป๊เป๊ะเลยนั่นล่ะดังนี่หักแกะเลยครับหน้าก็เปดออกบานออกนี่ล่ะนี่กันนะมันก็เลยผูกเง่ามาเลย ดังหักหน้าบาน คนอีสานกามใหญ่ในบ้ากามไปยังดิกินข้าวเหนียวหลายเด้เออแต่ผู้งามก็หลายอยู่เด้อเว้าส่วนบุคคลเว้าเป็นบางคนว่าจังผู้ขานี่แหละพี่น้องเนาะเออเอาให้ฟัง เว้าให้ฟังพี่น้องเด้อสิบอกก่อนครับเว้าเลี้ยงปลาอีกเนาะปลาไห่ปลาหน้าปลาดุกปลาคอกั้งปลาเข็งนี่ก็มีมีวิตามินหลายแซ่บหลายปลาน้ำจืดก็ได้บรรเทาเนาะอืมดีเบิดคันกินปลาพี่น้องวิตามินหลายหมอก็ว่า แต่บ่ดีเด้อ บ่ดีปลาอันนึงปลาที่ว่านี่อาจจะเสียเงินหรือว่าติดคุกก็ได้ ปลาหยังฮู้บ่ คือปลาก้อนหินใส่หัวชาวบ้านเพิ่น อย่าไปเฮ็ดล่ะ เนาะพี่น้องเนาะเออสิเว้าเรื่องนึงบาดพี่น้องเด้อเว้าเรื่องอันนั้นคือกันมีคนถามว่า ภาษาไทยกับภาษาลาวเป็นจังไดเว้ากันว่าซั่นว่าเออเอาไว้ฟังกันหน่อยเนาะ